สิบ กระเป๋าแบรนด์ดัง สองพันยี่สิบเอ็ด ยอดนิยมสำหรับสาวๆ โค้ช แบรนด์ยอดฮิตของสาวๆ ที่มีราคาอยู่ในระดับปานกลาง หิ้วแล้วดูสวยหรูแบบเบาๆมีให้เลือกหลายทรงหลายแบบ ราคาช็อปค่อนข้างสูง แนะนำให้พรีออเดอร์เอาดีกว่านะคะ เซลีน นาทีคงไม่มีใครไม่รู้เซลีนแบรนด์หรูจากฝรั่งเศส อยู่ในเครือ แอล วี เอ็ม เอช ปัจจุบันได้เฮดิสลิเมน มาเป็น Creative Director กระเป๋าของเซลีนขายดีมาก ดีไซน์สวยน่าใช้ ยิ่งได้สาวลิซ่าแบล็คพิงค์เป็น Global Brand Ambassador ก็ทำให้น่าซื้อมาใช้เข้าไปใหญ่ โดยเฉพาะกระเป๋าสะพายรุ่น Ava Bag ที่ลิซ่าสะพายคิ้ว มาโกะ ปราด้า ฮิตสุดๆเลยละตอนนี้ สำหรับแบรนด์ปราด้า บ้านแฟชั่นหรูจากอิตาลี ก็กระเป๋าสะพายไหล่ กระเป๋าสะพายข้าง ที่ทำจากไนลอนคือมาแรงมากสะพายไปไหนก็เก๋ รวมถึงรุ่นใหม่อย่างปราด้าคลีโอบรัชกระเป๋าหนังสะพายไหล่ ที่มีความเรียบหรูสุดๆ gucci แบรนด์หรูจากอิตาลี ที่ได้รับความนิยมจากสาวๆทั่วโลก ดีไซน์หรูหราสวยงาม ทันสมัยและมีสไตล์ หิ้วไปไหนก็ดูแพง ชาแนล ชาเนลแบรนด์สุดหรูจากฝรั่งเศส ที่มีสัญลักษณ์ ซี ซี ซ้อนกัน เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ พอเห็นสาวเจนนี่แบล็คพิงค์ใช้ก็อยากได้ขึ้นมาทันที โบทิก้าเวเนต้า มาแรงแบบฉุดไม่อยู่ สำหรับแบรนด์โบทิก้าเวเนต้า เครื่องหนังระดับไฮเอนด์จากอิตาลี โดดเด่นด้วยการใช้เส้นหนังสานเพื่อให้เกิดลวดลายบนกระเป๋า ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์นี้ พอเห็นลายแล้วแบบอ๋อโบเตก้านี่เอง ดิออร์ ดิออร์ Saddle ยังคงมาแรง กับกระเป๋ารูปทรงอานม้า ในปีนี้ก็ยังคงอยู่ รวมถึงกระเป๋าช้อปปิ้งแอร์บอคอ กระเป๋ารุ่น สามสิบ มอนเทน และเลดี้ดิออร์ หลุยส์วิตตอง อีกหนึ่งแบรนด์กระเป๋าที่มาแรงเช่นกัน สำหรับหลุยส์วิตตองแบรนด์แฟชั่นหรูระดับโลก ภายใต้อาณาจักรแบรนด์หรู แอล วี เอ็ม เอช กับกระเป๋าที่คนตามหามากที่สุด กระเป๋าหลุยส์วิตตองโพเชเต้ ที่มีสายเชื่อมกันหาซื้อยากมากโซเอา แจ็ค เกมัส กระแสมาแรงมากกับแบรนด์แจ็คเกมัสอ่านว่าชักมูส มีชื่อเสียงมาสักพักใหญ่ๆแล้ว รู้จักกันดีในเรื่องของกระเป๋ารุ่นชิกิโต้โดดเด่นไปด้วยหูกระเป๋าที่อยู่ทรง เป็นเอกลักษณ์ของชักมูส วาย เอส แอล บ้านแฟชั่นหรูจากฝรั่งเศสอีฟเซนต์ลอเรนซ์ อีฟแซงโลรอง ได้รับความนิยมมากทั้งสินค้าแฟชั่น และลายเครื่องสำอาง กระเป๋ามีรุ่นยอดนิยมหลากหลายรุ่น ถือเป็นแบรนด์คลาสสิกที่สาวๆ ทั่วโลกชอบ